สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยก่อนนะทุกคน เรามาดูสำรวจดูมังคุดเนาะ หลังจากที่เขาสลัดลูกเนาะ ตอนแรกเราว่ารอให้เขาสลัดลูกเสร็จก่อน เราค่อยมาให้ใส่ปุ๋ยสูตรขยายเขาวันนี้ เราก็มาดูสำรวจดูแล้วว่าการสลัดของเขามันก็น้อยแล้วพี่น้อง เพราะมังคุดมันเลยแล้วเนาะ มังคุดมันเริ่มแบบมันโตแล้ว มันก็สลัดน้อยแล้ว เราก็ทำการแบบอดน้ำไปแล้วเนาะ อดน้ำไปครั้งหนึ่งอะ่ะ ก็หลังจากที่เราให้ เราก็อดไป แต่วันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง เขาก็ไม่สลัดแล้ว หรือว่าเขานั่นแล้ว วันนี้เราจะมาเติมปุ๋ย นี่ทุกคน นี่เนาะ มาเติมปุ๋ยสูตรขยายก็คือ เราใช้ยี่ห้อนี้ทุกคนเนี่ย ยี่ห้อนี้ 12 ปุ๋ยสูตร 12 7 35 เขาเรียกสูตรขยายนะทุกคน เราใช้ของยี่ห้อนี้ แต่ยี่ห้ออื่นเราก็มันมีหลายยี่ห้อทุกคนแล้วแต่จะเลือกใช้เนาะ 12 7 35 นะทุกคน คราวนี้เราก็จะมาใส่เนาะ ต้นหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ ถ้ามันดกหน่อยเราก็เฉลี่ยใส่นะทุกคน ถ้าดกหน่อยเราก็ใส่ต้นละประมาณ 2 ถึง 3 กิโลเลย อย่างเงี้ยค่ะ น่ากิน หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเขาไปแล้ว เราก็พยายามให้น้ำเขาด้วยนะ เราก็จะมาโรยเนาะ โรยแถวนี้ทุกคน เพราะว่าต้นนี้เรามาคาดโคนไว้นะ เรามาคาดโคนไว้ เนี่ย แล้วก็ใส่ตามรอบๆที่วงน้ำทุกคนที่น้ำเราถึงเนี่ยเนาะ ถ้าเราออกไปไกลมากก็น้ำเราไม่ถึง ให้น้ำไปน้ำไม่ถึงปุ๋ยมันละลายก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็คือเอาปุ๋ยมาละลายทิ้งเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนว่าข้างล่างของเราเนี่ย มันที่กองอยู่นี้มันเป็นของเก่านะทุกคน เพราะว่าเราคาดโคนมันจะเห็นชัดเจน นี่ก็ถือว่าใหม่ๆเขาก็ออกได้ที่เขาไม่สมบูรณ์นะทุกคน แต่อันนี้ก็รุ่นเก่า ถ้าเราไม่คาดโคนนี้เราไม่รู้นะว่าเขาสลัดน้อยหรือเยอะขนาดนี้ทุกคน อันนี้เราคาดโคนไว้เนาะ เอาใบออกจากโคนก่อน ลูกก็ประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้สำหรับต้นที่แบบดกนะทุกคน ต้นที่เยอะๆเนี่ย ลูกประมาณนี้เราใส่ปุ๋ยสูตรขยายได้เลยเนาะ มาดูรอบนอกทุกคน ก็เริ่มโตแล้ว นี่ก็ เริ่มโตแล้ว ก็คือเราจะอดน้ำมากวันนี้ก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามังคุดนี้ช่วงนี้เขาต้องการ กินน้ำเนาะต้องการน้ำเพราะว่าเราต้องให้น้ำเขาเยอะๆเพราะว่า เขาจะไม่ส่งผลตอนที่ว่าเราไปเก็บผลผลิตเขาอะ ถ้าเก็บผลผลิตเนี่ยเขาไม่ขาดน้ำนะทุกคนก็คือตูดเขาจะเหี่ยวเลย อันนี้ก็ถือว่านี่เริ่มโตแล้ว ใส่ปุ๋ยสูตรขยายได้เลยทุกคนเข้ามาสำรวจดู เนี่ยกว่าเขาจะได้กินก็ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะทุกคนเผื่อๆก็15 วัน นี่บอกเสียง
สู้ สู้
เนี่ยใส่ปุ๋ยต้องใส่ถุงมือด้วยนะทุกคนเพราะว่าบางคนอาจจะแพ้ปุ๋ยเนาะ ก็คืออันนี้บ่าวสิงห์หนองหมื่นใส่นะคะ ก็คือ
บอสิงห์น้องเมืองครับ
อันนี้มาเบิ่งมังคุดรุ่นใหญ่ๆลูกใหญ่ๆโตๆที่ออกก่อนเขาเนี่ย ทุกคน อันนี้ก็คือรุ่นที่ออกก่อนเขานะ ลูกใหญ่ลูกโตแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้ารุ่นนี้ของเรามีน้อย ไม่ค่อยเยอะ ต้นลิเลนต้นลิเลน นี่จะให้ดูทุกคน นี่ก็คืออันนี้ก็คือผิวสวยนะ เป็นผิวที่มันเลยทุกคน ผิวสวยผิวมัน งามแท้ๆ วันนี้ก็เป็นวัน ที่10แล้วทุกคน วันที่11ไม่ใช่วันที่10ค่ะ บอกไม่ถูกก็โทษขออภัยนะทุกคน ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ความรู้มีน้อย นี่ สำหรับหลายๆคนก็ ยังไปเที่ยวอยู่เนาะ ไปเที่ยวอยู่ตรุษจีนหลุดงาน ส่วนเราสาวสวนก็ทำงานไปเรื่อยๆ ก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขนะคะ เที่ยวให้มีความสุขแล้วก็เดินทางให้ปลอดภัยด้วย สำหรับแม่น้องไอติมก็จะทำมังคุด ทำผลผลิตให้ ท่านได้ รับประทานกันนะคะ นี่เราก็มาใส่ปุ๋ยได้เรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็พามาดูอีกเนาะรุ่นนี้ นี่ รุ่นนี้ก็รุ่นแรกเนาะแต่รุ่นนี้มันต้องทันแน่นอนต้องทันทุกคนก็ห่างกันไม่เท่าไหร่เอง เนี่ยเราก็มาถึง ตอนนี้แหละ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วเราก็อย่าลืมเติมน้ำด้วยนะคนทุกให้น้ำด้วยให้น้ำเยอะๆเลยเพราะว่าปุ๋ยเขาจะได้ละลายลงทันเนาะ ก็ให้น้ำไปเยอะๆครั้งแรกก็อาจเป็นชั่วโมงอ่ะทุกคน โอ้ยคันเลยพี่น้อง ใส่ ปุ๋ยไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างมือเกาหน้าซะแล้ว นี่ เขาเลิกสลัดแล้วทุกคน อ้าว ไม่เป็นไร เกือบหัก เอาสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะว่าแม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร ที่มองอยู่ข้างบน เต็มเลยทุกคน ตาก็อาจจะล็อกแรกล็อกแรกนะคะ เหมือนมีความผิดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ มองดูมังคุด ไอ้ยิ่งหามังคุดแรกๆอะทุกคนเอ้ยคอนี้ต้องแทบเอามาค้ำอย่างเงี้ย มองค่ะ แต่ข้างบนอย่างเดียวตานี้ต้องมอง เพราะว่าสายตาของเราต้องให้มันทันเขาอะเราต้องเล็งก่อนว่าลูกนั้น เข้าสีและลูกนั้น มือนี้เอาลูกนี้ทุกคน แต่ตาก็มองไปอย่างนั้นแหละ คนเก็บมังคุดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะทุกคน เพราะตอนที่เราเก็บมังคุดถ่ายรายละเอียดให้ดูเลย พี่น้องก็ติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้ ก็มาก็ กดไลค์นะคะ ถูกใจก็กดแชร์ค่ะ ก็ที่สำคัญก็ support โฆษณาให้ด้วยนะคะ ถ้าว่าอยากสนับสนุนช่องแม่น้องไอติมลุยสวนก็ อยากให้แม่น้องไอติมมีรายได้ มาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงลูกเนาะก็อย่าลืม กด Super Thanks นะคะ ที่เป็นหัวใจปุ่มขอบคุณนะคะ อย่างนั้นก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณค่ะ